นี่คือไอเทมที่ทำให้ผมได้อยู่กับสิ่งที่ผมรักได้นานขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ตัดต่อ ดูหนัง เล่นโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันสามารถลุยกับผมไปได้ทุกงาน นั่นก็คือนี่เลยแว่นกรองแสงสีฟ้า Ophtus รุ่นใหม่ ถ้าเกิดใครที่ได้รู้จักกับผมมานาน คุณก็น่าจะได้เห็นว่าผมชอบแว่นแบรนด์นี้แค่ไหน ใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกยาวมาจนถึงรุ่นล่าสุด และในวันนี้ผมก็เพิ่งจะได้ซื้อแว่นตัวใหม่ที่ทาง Ophtus เพิ่งจะเปิดตัวกันไป ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลย นี่คือแว่นรุ่นใหม่ล่าสุดในชื่อของซีรีส์ Exalted Stainless Steel ในซีรีส์นี้มีทั้งหมด ห้า รุ่นประกอบไปด้วย Spitfire Phantom Falcon Kirov และก็ Scout ดีไซน์จะเต็มสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ตั้งแต่เรียบหรูดูมีภูมิฐานไปยันสไตล์โอป้า ซึ่งแว่นในซีรีส์ Exalted Stainless Steel ได้ถูกขึ้นรูปด้วยเทคนิค laser cut ทรี ดี แบบแบรนด์แว่นระดับโลก สามารถถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อต ข้อต่อไม่สึกหรอหมดปัญหาขาแว่นหลวม แต่ก็ยังคงแข็งแกร่งตามแบบฉบับของ Ophtus สามารถบิดงอได้ทับก็ไม่แตกไม่หัก แถมแว่นจากซีรีส์ Exalted Stainless Steel ตัวแว่นยังมีเนื้อ texture ที่สวยงามเรียบหรูดูมีราคาแพง ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายผิวหนังแม้ว่าจะมีเหงื่อออกระหว่างวัน ที่สำคัญที่สุดเลย มันมีราคาสามารถจับต้องได้และก็ใช้งานได้ยาวนานนับ สิบ ปี เรียกได้เลยว่าซื้อทีเดียวใช้งานกันได้ยาวๆจนคอมพังไปแล้ว แต่แว่นก็ยังอยู่ ส่วนรุ่นใหม่ที่ผมซื้อมาลองก็คือเจ้าตัวที่ชื่อว่า Falcon มาดูที่หน้าตาภายนอกกันก่อน ว้าว คือโครงแว่นและสีสันมันดูพรีเมียมมาก มีโลโก้ของ Ophtus ติดอยู่ที่เลนส์และก็มีชื่อรุ่นของแว่นและสโลแกนสุดเท่อย่าง Built for Gamers ติดอยู่ที่ขาแว่นด้านใน ในส่วนที่ต้องทัดกับหูก็มียางรองรับทำให้ไม่รู้สึกเจ็บหรือรำคาญเวลาที่ต้องใส่นานๆ ในส่วนของข้อพับของขาแว่นก็ออกแบบมาให้กางเข้ากางออกได้สะดวกมากคล้ายสปริง มันทำให้เราสามารถกางเข้าออกได้โดยไม่ต้องกลัวแว่นหัก คือวัสดุมันยืดหยุ่นมากเลยนะ จะดัดเล่นงอเล่นเพลินๆก็ยังเอาอยู่ทีนี้มาดูความรู้สึกในการใช้งานกันบ้าง ด้วยไลฟ์สไตล์ของผมที่ต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง เลนส์แว่นแบบ Retina X Amber ของทาง Ophtus จึงเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการอยู่หน้าจอเป็นเวลานานแบบผม และด้วยความที่ห้องของผมมันไม่มีแอร์ อากาศที่ร้อนจนบางทีก็ทำเหงื่อตกหน้ามันแผลบไปได้เหมือนกัน ทำให้เวลาใส่แว่นและใส่หูฟังแบบครอบหูเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหารำคาญใจละ แต่สำหรับเจ้า Falcon เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหา ด้วยความที่มันเบาแบบเบามากเทียบกันแล้วพอๆกับปากกาแท่งหนึ่งเลย ใส่นานๆ ใส่ทั้งวันทั้งคืน คือไม่เกิดปัญหาอะไรให้รำคาญหน้าทั้งนั้น บางครั้งผมก็ลืมไปเลยว่าใส่แว่นอยู่นะ จนเผลอไปล้างหน้าทั้งๆที่ใส่แว่นก็มี และผมก็เคยคิดว่าไอ้ส่วนที่มันช่วยพยุงตัวแว่นส่วนดั้งจมูกเนี่ยมันจะรำคาญไหม ผลคือไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะมันเบามาก ความรู้สึกเมื่อเอาไปเทียบกับตัว Zero ที่ผมใช้คือไม่ต่างกันเลยทั้งๆที่ตัวนั้นมันไม่มีตัวพยุงแว่น อ่า และใครหลายๆคนที่สงสัยว่าหน้าตาพรีเมียมขนาดนี้มันจะทนทานแค่ไหน บอกเลยว่าในเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ย ถ้าเกิดจะเหนือกว่า Ophtus ก็ต้องผู้ว่ากทมแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นการกดทับหรือแม้แต่การโยนมาจากหลังคาบ้านก็ไม่มีสะเทือนแน่นอน แต่โยนลงมานะ ไม่ต้องโยนขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปเก็บยาก แล้วการใช้งานจริงมันก็สมกับที่ผมได้ยินมานานว่าเป็นคุณสมบัติที่เหมาะกับความเป็นเกมเมอร์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมเพิ่งจะนั่งเล่น Far Cry Five ไปแบบทั้งวันทั้งคืน เล่นไปกว่า สิบห้า ชั่วโมง ภายใน สอง วันยังไม่รวมเวลาตัดต่อ ปกติถ้าเกิดเล่นแล้วใช้งานหนักขนาดนี้ ไม่ตาแห้งก็ต้องตาลายกันบ้างแหละ แต่นี่คือไม่เป็นอะไรเลย ต่อให้เล่นอีกทั้งวันก็ยังไหว แล้วก็อย่างที่บอกว่าไลฟ์สไตล์ของผมมันไม่ใช่แค่การเล่นเกมหรือว่าตัดต่อวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเขียนโค้ดสร้างเกม ผมก็ต้องอยู่กับหน้าจอเป็นเวลานาน แต่จะกลัวทำไมอะในเมื่อเรามีตัวช่วยเทพๆอย่าง Ophtus ตัวนี้ คือมันเกิดมาเพื่อคนที่ต้องจ้องจอเป็นเวลานานๆจริงๆนะเจ้าเนี่ย อ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อคุณดูด้วยตาตัวเองเลยก็แล้วกันว่ามันตัดแสงออกแค่ไหน แต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหมาะแค่กับคนที่ต้องจ้องจอนานๆ จะเดินไปใส่เที่ยวเดินใส่ใช้ชีวิตประจำวันก็ถือว่าไม่เลวเลย ด้วยความที่กรอบแว่นและวัสดุมันดูหรูหรา ใส่แล้วคือดูดีดูแพงคือลือแน่นอน เรียกได้เลยว่าจะใส่เล่นก็ดูดี หรือจะใส่เป็นงานเป็นการก็สบาย สรุปคืออย่างชอบอ่ะ นี่มันคือแว่นที่เกิดมาเพื่อการใช้งานของผมเลย มันทำให้ผมสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อย่างยาวนาน และก็สามารถทำให้ผมทำคลิปรีวิวออกมาให้ทุกคนดูได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดใครที่สงสัยว่าทำไมช่วงนี้ผมฟิตจังเลยลงคลิปบ่อยจังเลย ผมบอกเลยว่า Ophtus Falcon ตัวนี้นี่แหละ คือหนึ่งในสาเหตุที่ผมสามารถทำแบบนั้นได้ ใครที่สนใจแว่นซีรีส์ Exalted Stainless Steel ทั้ง ห้า รุ่นนี้ ทาง Ophtus ได้เปิดวางขายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ราคาค่าตัวทุกรุ่นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่มีค่าสายตาสามารถสั่งทำเป็นแว่นสายตาได้ และสามารถเลือกเลนส์ได้ทั้งสองแบบของ Ophtus ทั้งแบบ Retina X Clear และแบบ Retina X Amber ซึ่งถ้าคุณใช้โค้ดส่วนลดของ Tosherorock คุณก็จะได้รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท แต่ยังก่อนยังไม่หมดแค่นั้น เพราะทาง Ophtus ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีกเพียบแน่นอนสำหรับคนที่สนใจ สามารถติดตามโปรโมชั่นเปิดตัวตัวนี้ได้ที่หน้าแฟนเพจของ Ophtus ได้เลย ใครที่กำลังสนใจแว่นกรองแสงเจ๋งๆแบบนี้ ผมแนะนำให้ซื้อไปเลยตั้งแต่ช่วงเปิดตัว ถ้ารอนานของอาจจะหมดทำให้ต้องรอคิวยาวแน่ๆ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นเกมเมอร์ตัวจริง Ophtus นั้นเกิดมาเพื่อคุณ